ให้ดูนะครับ จะมาให้ดูนะครับ มีดโบราณนะ มีดโบราณนะ น่าจะเป็นมีดควานช้างนะครับ ก็ ปอกนี่นะ ก็จะเป็นหุ้มด้วยเงินนะ แล้วก็ถัก แล้วก็ถักมัดด้วย เชือก ลักษณะก็คือเป็นมีดโบราณเลย <laughs> เหมือนมีด มีดพกติดตัว มีดพกติดตัวคนสมัยก่อนนะ คนสมัยก่อนเนี่ย โบราณมาก ทำไว้โบราณมากนะ มีดเดินทัพนะ น่าจะเป็นมีดควานช้างนะ มีดควานช้าง นะ มีดควานช้าง นะครับ ก็ มันจะมีลายนะ เนี่ย ตรงนี้เขาจะเขาทำลาย คนสมัยก่อนเขาทำลายขึ้นมาได้ไงกันไม่รู้เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย นะ เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็น จะเป็น เป็นลายคล้ายๆลาย ลาย ลายขดๆเป็นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เขาเรียกลายอะไรผมไม่แน่ใจนะ เนี่ย ตรง ตรงเงินเนี่ยนะ ก็ตรงปลายนี่ก็จะเป็น ตรงเนี้ยก็จะเป็นดอกจิก ดอกจิกนะ น่าจะเป็นดอกจิกนะ เนี่ย ดอกจิกหรือดอกพิกุลก็ไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลายอีกทีหุ้มเงิน อันนี้ก็คือเงินมันล่อนไป เงินเขาตีไว้บางมากนะ เงินเขาตีไว้บางมากนะครับ บางมาก นะครับ อันนี้ก็หุ้ม หุ้มไม้อีกทีนะฮะ ก็ส่วนตรงเนี้ยที่เป็นเสียบมีด สวมมีดเข้าไปเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนมีดนะ ส่วนมีดนี่ก็อันนี้ ให้ดูมีดก่อน อันนี้จะเป็นด้ามงานะ ด้ามงานะครับ เนี่ย ด้ามงา ก็ตรงนี้ก็จะเป็นลาย ลายที่เขานั่นไว้ ลายเงินนะ ที่เขาทำไว้เนี่ย คนสมัยก่อนเก่งนะ ทำ ทำ ทำลายเอง เครื่องไม้เครื่องมือไม่ค่อยมี ก็ทำลายขึ้นมานะ แล้วก็ตรงกัน ตรงด้ามกันก็จะแน่นเปี้ยเลยนะ แน่น นะ ลักษณะมีดก็นี่นะ อันนี้ไม่ได้ขัดไม่ได้อะไรนะ เขาเป็นแบบนี้เองนะ ก็จะเป็นลายแบบนี้นะ สันมีดก็จะเป็นอย่างนี้นะ สันมีด นะ สันมีด แล้วก็ส่วน ตรงความคมของมีดเนี่ยยังใช้ได้อยู่ คมนะ คม นี่ไม่ได้รับไม่ได้อะไรเลยยังคมอยู่เลย เฉือน เฉือนเข้านะ เฉือนอะไรก็เข้าเลย นะ นะครับ สวยนะ มีดเล่มนี้สวยมาก แต่เจ้าของเขาก็ใช้อยู่นะ เจ้าของก็ใช้อยู่นะ ก็ความยาวเนี่ย ความยาวเนี่ย เกือบศอกนะ ความยาวเกือบศอก เกือบศอกเนี่ย นะครับ เกือบศอก นะ ความยาวฟุตหนึ่งฟุตกว่าน่าจะฟุตกว่านะ อ่าด้ามงาตรงเนี้ย อ่าพ่อผมเขาบอกว่าโดนลุงเขาตัดไปนะความจริงมันจะยาวไปประมาณนี้เขาตัดออกไปประมาณ นิ้วกว่านิ้วกว่านะนิ้วกว่าตัดไปเอาไปทำยา นะเอาไปทำยา จริงๆแล้วด้ามมันต้องยาวกว่านี้หน่อย ด้ามต้องยาวกว่านี้หน่อยนะ กระชับมือดีฮะใช้ได้นะ ก็เดี๋ยวบอกประวัตินะ มีดเล่มนี้เป็นมีดของตาผมนะตาหมองแช่มชื่นนะ เป็นคนในตัวเมืองจังหวัดลพบุรีบ้านติดกับบ้านใกล้ๆกับวัดมณีชลขันธ์นะ วัดมณีพี่น้องเขาตรงท่าโพอ่ะท่าโพตรงลพบุรีเยอะนะพี่น้องเขา เยอะ นะครับเป็น เป็นคนในตัวเมืองเลยนะเป็นคนในตัวเมืองแล้วก็ มา มาเจอกับยายยายผม ที่โพตลาดแก้วสมัยก่อนเขาเที่ยวนะพายเรือเนาะสมัยก่อนนะพายเรือจาก สมัยก่อนถนนไม่มีหรอกรถเส้นลพบุรีสิงห์ฮะเขาก็เดินเดินเรือกันเดินเกวียนเดินม้ากันนะฮะเดินคมนาคมฮะใช้เรือพายมานะฮะเวลาจัดงงจัดงานสมัยก่อนเขา บ้าน ประชาชนนะก็คือ คนในกลุ่มบ้านแต่ละวันก็จะมีวัดอยู่ข้างๆก็คือเวลาเล่นกันอะไรกันก็ไปเล่นกันที่วัดกันทั้งหมดนะจับจัดงงจัดงานมีลิกงลิเก อะไรอย่างเงี้ย นะเขาก็จะไปเล่น เล่นที่วัดนะแข่งลงแถวแถวบ้านผมนี่ผมยังเกิดทันนะแข่งเรือนะ แข่งเรือ ก่อนจะมาถึงบ้านผมนี่ต้องผ่านบ้านมอนก่อนนะบ้านมอนนะ บ้านมอน นะครับก่อนจะมาถึงบ้านผมต้องผ่านบ้านมอนก่อนก็คือวัดกลางวัดโพลหัสเนี่ย เป็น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 ชนกลุ่มมอญนะมอญนะครับเขาพูดภาษามอญกันนะ พูดภาษามอญกันติดกับตัวเมืองลพบุรีเป็นมอญนะ อันนี้เดี๋ยวจะใส่เข้าไปให้ดูนะว่าเป็นแบบลักษณะเป็นอย่างนี้นะ นะครับ ก็ถ้าตาผมอยู่เนี่ยถ้าตาผมอยู่นะ ถ้าตาผมอยู่นี่ก็อายุ อย่างน้อยไม่ต่ำกว่าร้อยยี่สิบห้าปีนะ ไม่ต่ำกว่าร้อยยี่สิบห้าปีนะ นะ ครับเนี่ยลักษณะมีดก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นมีดน่าจะเป็นมีดควานช้างนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ลักษณะมีดเนี่ย ทำออกมาแบบโบราณมากนะโบราณมากนะครับ โบราณมาก นะครับ ก็ให้ให้ชมกันนะอันนี้เป็น เป็นมีด เป็นมีดเก่าเก็บนะเก่าเก็บเก่าเก็บ มาให้ชมกันนะครับ โอเคครับผม